ข้อมูลพื้นฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา โดยการนำของนางสาวจอมขวัญนครไทยสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงาจำนวน 3 ท่าน ร่วมขับเคลื่อนโดยบูรณาการการมีส่วนร่วม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ส่งผลต่อผู้เรียน คือ ดี เก่ง และมีความสุข วิสัยทัศน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ผู้เรียนมีคุณภาพ บนพื้นฐานความเป็นไทย สู่วิถีโลกยุคใหม่ อย่างมีความสุข แนวทางการบริหารจัดการ ภายใต้การนำของนางสาวจอมขวัญนครไทยสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา โดยมีแนวทางการพัฒนาดังนี้ นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา สู่ Smile Model เพื่อนำสถานศึกษา สู่คุณภาพ โดยใช้นวัตกรรมและกระบวนการจัดการศึกษาเชิงสร้างสรรค์ ที่มุ่งเน้นความพึงพอใจของผู้รับบริการ ที่มีต่อการให้บริการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ซึ่งส่งผลต่อบุคลิกนิสัยที่ดีงาม คุณภาพผู้เรียน และก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของโลก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา มีโรงเรียนในปีการศึกษา 2566 จำนวน 133 โรงเรียน นักเรียน 21,883 คน แบ่งเป็นโรงเรียนพื้นที่เกาะจำนวน 19 โรงเรียน มีนักเรียนทั้งหมด 2,535 คน จำนวน 7 เกาะใน 4 อำเภอ